สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหมองสุบอดเด้อพี่น้องเด้ อย่างโตพี่น้อง ย่างลิ้นชมธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ ตาสิพาย่างพี่น้อง ย่างไปนำกันพุ่นแหละบัดนี้สิพาย่างลัดธงได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยย่างลัดธงลัดทา มาเลาะลิ้นย่างไปนี่ก็หมาก็อาจจะเห่าอีกพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเห่าก็สร้างเนาะพี่น้องย่างลิ้นตามเคย ตามภาษาคนบ่มีเวียกแม่นบ่พี่น้อง ไปย่างนำกันพี่น้องเอ้ย ตาสิพาย่าง กินลมชมวิวบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้อง อืม ลมดีเนาะ เจ้าบ่ห้ามบ่นางแม่ตาคันเห็นห่มราบรื่นว่าซั่นบ่ได้ได้อยากไปบ่ได้แม่ตา เนาะพี่น้องเบิ่งไปทางหน้านำ เบิ่งไปทางหน้าเดินหน้า เนาะพี่น้องเนาะนี่ แม่ตาสิพาย่าง นี่อาจจะมีหมาแด่พี่น้องเอ้ยยัน หมาเห่า แนวคนมักย่างเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใด ห้ามบ่ได้ แฟนเราบ่อยากให้ย่าง เพราะว่าย้านหมา เบิ่งดอกกุหลาบพระเจ้าสีเหลืองงามๆเห็นบ่พี่น้อง อืมย่างออกไปพู้นลัดไปทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วบัดนี้ แหละพี่น้องเอ้ยเมืองแม่ตาอยู่เมืองมาเลย มันเป็นเมืองน้อยๆเป็นอันกักเจน้อยๆย่างบ่เดียวก็เบิดละผ่านละพี่น้อง บ่ฮอดห้านาทีก็เบิดละ อือ จักมีจักหลังคาเรือนบุแม่ตาก็บ่จักพี่น้องเอ้ย อือ มาย่างลิ้น แม่ตาสิพาย่างลัดไปพู้น ลัดธงลัดทาไปพู้นละ อืม แม่ตาก็เคยมาย่างเด้เขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้าเขาเจ้าเฮ็ดสวนเนาะพี่น้อง ตะอ่อนซอนนำเขาเจ้าอยู่บ่ อืม เด้เขาเจ้าก็พากันปลูก ผักปลูกหญ้าเขาเจ้า อืม เรื่อย เดินเล่นไปเรื่อยๆ นี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านนอกก็น่าอยู่อยู่ดอกพี่น้องมันก็เงียบสงบดีเนาะพี่น้องเนาะ เงียบได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูแหละฮ้องพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เห็นบ่เขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้าเขาเจ้า ตาสิพาย่างลัดทุ่งลัดท่า อืม เขาเจ้าก็แนมเบิ่งแม่ตา เขาปลูกเขาเจ้าก็แนมเบิ่งเฮาอยู่ว่า ย่างเล่น นี่แหละพี่น้อง นี่ย่าง นั่นแหละ ชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปย่างโต๊ะพี่น้องเอ้ย ย่างเล่นแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยวันนี้นี่ แดดฮ้อนคักเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งธรรมชาติแม่ตามักมัก เนาะพี่น้องเอ้ย ดอกหญ้าก็งามๆเนาะพี่น้องดอกหญ้าเขาเจ้าปลูกนะเห็นบ่ มันปลูกแล้วมันเกิดตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง จ้าสิพาย่าง พอแต่ว่าแล้วได้สิย้ายย่างทางสิเดิน แม่นบ่พี่น้อง ใจบ่เพิ่นน้ำไผ เป็นห่วงใยน้ำแฟนน้อง เป็นห่วงใย น้ำแฟนน้อง <laughs> หลับให้พี่น้องฟัง <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้เอ้ยน้อสายอายผู้นั้นยืนอยู่ไกลๆ ยับเข้ามาวงในหาบ่ตามตีอายสายตาจองโอ้ยมองมาพี่แด่สายตาจองโอ้ยมองมาพี่แด่ อายผู้ยืนแท้แลคอยท่าผู้ใด หากบ่ได้สร้างแม่นางตีบ่ได้ไปสู่ซีเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเอา <laughs> อากาศดีบ่พี่น้องบรรยากาศดีเนาะแดดฮ้อนเด้อนี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ห้าโมงปลายหกโมงยังแล้วได้อพี่น้องหกโมงแลง เออประมาณห้าโมงสี่สิบหรือว่าห้าโมง หกโมงยังนั่นแหละพี่น้อง ตอนแลง ใกล้จะค่ำละแต่ว่ามันมีแสงแดดเนาะพี่น้องเนาะ อืมมีผักที่กินได้อยู่ได้นี่น้ำคลองนี่พี่น้อง กินได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยผักอันนี้ก็ได้นี่แม่ต้าสิให้เบิ่ง แม่ต้ามากินอยู่ได้นี่ เก็บเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าหาบ่รู้จักว่าน้ำนี่มันสิสะอาดอยู่บ่เนาะเอาไปกินกับข้าวปุ้นน้ำปลาก็แซ่บแซ่บยอดอ่อนมันนะพี่น้องบ่ อืม เนาะเป็นตาแซ่บเด้ <laughs> คนมักผักเห็ดแล้วก็ยะว่าสิล่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาเจ้าเอิ้นผักหยังว่าอันนี้นี่แม่ต้าก็บ่รู้จักชื่อกินบ่รู้จักชื่อแต่กินได้พี่น้อง แซ่บเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยหรือว่ากินกับข้าวปุ้นน้ำปลาแม่ต้ามักๆได้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เฮ้ย ย่างต่อ อืม หาพ่อแม่พี่น้องเลาะทงเลาะท่าแหละพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ่ฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายแม่ต้าเด้อเท่านั้นก็ทางเมื่อบ้านแม่ต้าย่างแม่ต้าย่างนี่ก็ไกลเติบเด้นี่ อืมย่างอ้อมนี่ก็ไกลเติบพี่น้อง บ่ได้เอาหมวกบ่ได้เอาหยังซ้ำคนแฮ่งขี้ร้ายแฮ่งดำแฮ่งสิดำตืบเนาะพี่น้องมาแข่งแดดนี่ อืม ขี้ร้ายเขาได้ไปแฮ่งสิตื้มตดเหม็นแล้วบัดนี้นี่ อืม โอ้ยอยากได้ผักอันนี้เด้เนาะ แม่ต้าอยากเก็บเด้ บ่รู้จักว่าน้ำนี่มันมาจากไสคลองน้ำนี่นะพี่น้อง อย่าเลยเนาะกินมาโลมาเลแฟนแม่ต้าแฮ่ง เพิ่นบ่สนับสนุนอยู่แล้วโอ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สนับสนุนให้แม่ต้าเก็บผักกินโลเลนะ อืม งามเด้สะออนเด้พี่น้องเบิ่งเด้อ อือ จักเขาเจ้าเอิ้นผักหยังว่าแม่ต้าก็ลืมชื่อแหละผักอันนี้ เห็นบ่งามงามอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า เก็บไปผัดใส่น้ำมันหอยนะแซ่บได้อพี่น้อง กินกับเอ่อน้ำข้าวปุ้นน้ำปลาอันนี้โอ้คัก อร่อยมากเลยเข้ากันดีแท้ๆได้อหั่นพี่น้อง อืม อู้อันนี้ทุ่งหมักสาลีเขาเจ้าทุ่งหมักข้าวโพดเขาเจ้าพี่น้องกำลังขึ้น ตาเคยมาถ่ายคลิปอยู่ตอนนั้นขึ้นก็งามแท้งามว่าท่วมหัวยื่นมือเลยหมักข้าวโพดเขาเจ้าก็ได้งามคัก อันนี้ก็คือซีเมนต์หมักถั่วทุ่งหมักถั่ว หมักถั่วบอก ไอ้ตาก็เคยย่างอยู่ฝากทางเมืองนั้นแต่มันไก่พิลึกพี่น้องเอ้ย ไก่ขนาดเลย ตาก็เลยมาย่างเมืองนี้ ตัวนี้ก็ย่างลัด เห็นบ่ผักกลซาเขาเจ้านะพี่น้องผักอันนะ กัดนาบ่เขาจะเอิ้นหยังผักคะน้าเนาะ ผักคะน้าหรือว่าผักกวางตุ้งบ่แม่ตาก็บ่จักมันเป็นมากก็เป็น นั่นแหละพี่น้องมันแก่แล้วเป็นมาก เห็นบ่ มากเลยตอนมันออดแม่ตาบ่ได้มา อืม เห็นบ่มันแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมากมันผักกวางตุ้งหรือว่าผักคะน้าแหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ อืม เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะอืม ไงนะฮะ แบบมันแก่แล้วในมันไปหว่านสิออกอยู่บ่เนาะพี่น้องสิเกิดอยู่บ่ เอาไปปลูก เพราะเขาเจ้าปลูกอยู่ทุ่งนาเขาเจ้าหันเฮาย่านเขาเจ้าใส่ยาใส่หยังแล้วแม่ตาก็บ่กล้าเก็บกินนะ อู้น หมากข้าวโพดเขาเจ้าขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ดอกทานตะวันหมากข้าวโพดอันนี้มันทานตะวันเนาะ พุ่นละพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแล้วได้พี่น้องจ๋า โอ้ แฟนแม่ตาเพิ่นกลับมาก็พุ่นละ ประมาณเอ่อ สิบโมงแลงพุ่นละพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นไปแต่เว้นได้ มาแต่ตีสนุกเกอร์ประมาณสิบโมงแลงพุ่นละสิบโมงกลางคืนเนาะ ย่างไปนำกันพุ่นน่ะมะข้าวโพดเขาเจ้าขึ้นยาวแล้วได้พี่น้องเอ้ย นั่นค่ะ เลี้ยวสุดสายตานั่นแม่นป่าข้าวโพดสาลี เห็นบ่พี่น้อง อืมผักหบอันนี้ไง โอ้เป็ดพอดีกินแซ่บได้นี่ อืมย่านเขาเจ้าว่านยาเนาะพี่น้องนะ หบอันนี้นะ แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ ไปลวกกิน แซ่บขนาดพี่น้องจ๋า อืม ผักหมอีหยังบุแม่ตาเอิ้นผักหมผักหมผักหมเกี้ยงผักหมหยังเพิ่นเอิ้นนะแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย ต้นมะขามโพดเขาเจ้านี่ มันซ้อนพี่น้องเอ้ย สมทงไห้ทงนา คือเก้าพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายแม่ตาเด้อ เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องจักสิไปถ่ายเฮ็ดหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อืม จั่งซี้แหละแม่ตาคลิปแม่ตาก็ได้มีแต่ธรรมชาติส่วนหลายพี่น้องเอ้ย คันได้ไปเลาะไปลิ้นก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ อืม คันเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินบ่เก่งพี่น้องเอ้ย มาอยู่นำแฟนแล้วแห้งแล้วเพิ่นกินง่าย กินหยังก็กิน แม่ต้าอัน มันอยู่เฮือนเจ้าของหันใครได้แม่ต้าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่ อันนี้เฮ็ดหยังแม่ต้าก็เกรงใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็บ่ให้เกรงใจดอก ให้เฮ็ดตามสบายโลด แต่สิเฮ็ดหยังแม่ต้าถามเพิ่นก่อนเพิ่นก็ยังบ่ดีใจเพิ่นหายล่ะเพิ่นว่าเฮ็ด มาถามอิหยังว่าซั่นอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดตัวเพิ่นว่า เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่แหละพี่น้องเอ้ยชมวิวทิวทัศน์ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยย่างลิ้นคือเก่าตามธรรมชาติ <laughs> หมวกก็บ่ได้เอาแดดก็ร้อนขี้ร้ายเท่าใดก็แห้งสิขี้ร้ายตืมเนาะพี่น้องแห้งสีดำเข้าตืมอีกละ คนก็แห้งขี้ร้ายอยู่แล้วแม่นบ่ อืมตาก็สิพาย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ ดอกผักกาดนี่แม่ตาเก็บไปกินแซ่บเด้อพี่น้องเอาไปเฮ็ดซุปนะ เฮ็ดซุปเฮ็ดนึ่งเฮ็ดหยังกินก็แล้วแต่เนาะ ยังพอเก็บได้อยู่ได้นี่คันเดี๋ยวเก็บกินก็ได้พี่น้องเอ้ย แฟนแม่ตาเพิ่นบ่สนับสนุนแม่ตามาเก็บไปกินเพิ่นบ่อยากให้กินเพิ่นว่ายากละไปซื้อเอาอยู่ในตลาดว่าซั่น บ่อึดแต่ผักกินเพิ่นว่า คนฝรั่งเนาะเขาจะบ่คือเฮาเฮาละกินว่ากินได้ก็กินบ่เป็นอิหยังเนาะมันบ่เป็นอิหยังเฮาก็กินโลดบ่ เอาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเท่านี้แหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ยโชคดีร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้องบ๊ายบาย